เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาผิดทางแล้ว ทางมันงงๆนะตรงนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันรู้ว่าคุณไม่หลงนะ
ไม่เคยหลงเพราะฉันจงใจ
อืม จงใจหลงเหรอคะแบบที่จงใจมากับฉันน่ะ
ก็นั่นแหละ มันใช้คำว่าหลงไม่ได้แหละเพราะว่าฉันจงใจไปหาเธอ ตั้งแต่แรก
ให้ตายเธอะฉันก็คิดว่าคุณโง่โอ๊ะ ไม่ใช่แบบหมายถึง คิดว่าคุณหลงมารยาสาไถซะแล้วแต่ นี่เรา ขึ้นมาบนหิมะโดยใส่ชุดแบบนี้อะนะ
มีผ้าคลุมไหม
มีน่ะ
ใส่ก่อนอะเดี๋ยวหิมะจะกัดเอาละ ระวังโดนหิมะกัดนะ
หืม หิมะกัดฟันมันแหลมไหมคะ
น่าจะแหลมอยู่แหละมันกัดเจ็บอยู่แหละ
อืม ถ้าเจ็บก็ชอบเลยน่ะ ให้ฉันเป่าหัวให้ก่อนไหมน่ะ
เป่าข้างในเลยนะมา มาเลยแหละ เป่าอีกเป่าอีกเป่าอีกติดหนึ่งลูก ขออีกรอบนะ
เอาอีกไหมน่ะ
เอานะ
เอาตรงนี้เลยเหรอคะ
ตรงนี้เลยแหละฉันใจร้อน ติดอีกแล้วน่ะ หรือว่าเอาแค่ลูกเล็กเลย
เอาแค่ลูกเล็กเลยน่ะมันขายดีกว่าน่ะ
เอาแค่ลูกเล็กเลย โอเค รอบสุดท้ายนะ
ให้ฉัน เป่าอีกหรือเปล่านะ
เป่าอีกอะติดสองรอบแล้วแหละ
<chuckles>
ขอบคุณมากเลยนะวันหลังจะพามาเป่าด้วยนะ
พลังแห่งการเป่า
สามลูก
อย่าบอกนะว่าติดทั้งสามลูกสงสัยไม่ใช่แค่ต้องเป่าแล้วล่ะ
หืม
อ๋อหมายถึงต้อง จุ๊บเหม่งด้วยนะแบบนั้นนะคะ
ฉันกลัวว่าถ้าจุ๊บเหม่งแล้ว ความร้อนแรงของเรามันจะจุดประกายไฟทำให้ระเบิดข้างในนั้นมันระเบิด ดีๆรู้ไหมว่าข้างใน
เอ้าไม่ดีเหรอคะตายคู่น่ะ
ถ้าเราตีแตกอะประกายไฟมันจะไปโดนระเบิดพวกนั้นแล้วข้างในมันก็จะระเบิดตูมตามหมดเลยนะ
จริงเหรอคะเออมันมีบ้านตรงนั้นด้วยนะคะตอนนี้ฉันหนาวหนาวน่ะเราไปดูกันไหม
ไหนน่ะ ตรงไหนคือบ้าน
ก็อยู่ข้างบนนะคะ
อ้อเพิ่งเห็นน่ะ
ที่ใส่ชุด กันหนาว ก็ไม่ว่ากัน
ก็
เอ้ย
มันก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ฉันซื้อพอนโชให้เธอไง อ๋อเป็นเต็นท์น่ะ
อุ้ย
เป็นไง
ฉันว่ามันสวยมากเลยเนี่ยคุณช่วยนั่งนิ่งๆได้หรือเปล่าเนี่ยฉันอยากจะสเก็ตรูปเนี่ย
ฉันว่าหน้าเธอเวลา อยู่บนหิมะแล้วก็โดนกองไฟแบบนี้มัน ดูเงาเงาดีนะ เข้ากับ
ช่วยชมฉันอีกทีนะว่าฉันสวยหรือเปล่า
ที่สุดแล้วนะ ไม่มี ใครเกินแล้วนะ
คุณรู้สึกยังไงในตอนนี้เนี่ย
ให้ฉันเริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะ ไม่รู้สิคง เป็น เช้าวันใหม่ที่ฉันอยากตื่นมา เจอทุกวันน่ะ เป็นจดหมายที่ฉันอยากอ่านทุกวันน่ะ เป็นคนที่ ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆฉันก็ ยินดีนะ ไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุขฉันก็ อยากไปให้สุดลุยมันไปให้สุด ไม่รู้หรอกว่ามัน จะจบดีหรือไม่ดีนะแต่ ฉันไม่เคยเสียดายนะ ฉันว่าที่ผ่านมามัน ถึงจะขม บ้างแต่ว่าฉันชอบมันนะ ทั้งหวานทั้งขมนะ ยิ่งขมเท่าไหร่ ฉันรู้สึกคุณค่าของรสหวานมากขึ้นเท่านั้นเลยล่ะ ฉันจะรักษาความหวานไว้ ให้ดีนะ เผื่อฉันต้องเจอ อะไรที่มันขมๆอีกนะ
ฉันไม่เคยมั่นใจอะไรเท่านี้มาก่อนเลยเนี่ย ตอนนั้นเลยตัดสินใจ บอกคุณไปเนี่ย ฉันยินดีทุกครั้งนะที่ ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งในทุกๆอย่างของคุณ คนเป็นล้านคน ทำไม ถึงต้องมาเจอกัน ฉันคิดว่ามันคงเป็น คำอวยพรจาก พระเจ้านะ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่าง
หิมะตกด้วยนะ ขอบคุณนะ ที่รอนะ
โอ้หิมะแรกเนี่ย มันเป็น หิมะที่ดีเนี่ย
ฉันอยากให้หิมะแรกให้พรกับเธอนะเธออยาก ขออะไรนะ
โอ้มันเป็น คำขอที่เล็กน้อยนะ ฉันอยากขอให้ คุณมีฉันตลอดไปนะ
อยากฟังคำขอฉันไหม
หมายถึงยังไงนะ
อยากฟังคำขอฉันไหมนะ
ถ้าจะกรุณาช่วยบอกฉันได้ไหมนะ คุณขออะไรในหิมะแรกนะ
ฉันขอให้คำว่าตลอดไปของเธอมัน ยาวนานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะ
ถึงฉันไม่ใช่พระเจ้าแต่ ฉันไม่ใช่พระองค์แต่ฉันคิดว่าพรข้อนี้ฉันพอจะให้คุณได้ ตราบใดที่คุณยังอยากมีฉันอยู่ นั่นคือพรข้อแรกที่ฉันขอน่ะ พรของคุณจะ เห็นผลทันทีน่ะ แบบนั้นดีไหม
อือฮึ นี่เธอเป็นพระแม่มารีเหรอเนี่ย
<chuckles> ขอบคุณสำหรับวันนี้และก่อนนอนในทุกๆวันน่ะ
อือฮึ
ฉันอยากตื่นขึ้นมาแล้วเจอคุณทุกวัน ก่อนนอนฉันก็อยากเจอคุณเป็นคนสุดท้ายน่ะ
ฉันก็เหมือนกัน เอาละฉันว่าฉันให้คำตอบเธอได้แล้วล่ะ งั้น ขอทวนคำถามอีกทีได้ไหม แล้วจะลุกทำไมเนี่ย ฉันชอบท่านั่งเมื่อกี้แหละ ช่วยนั่งแบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่า
อืมฉันตื่นเต้นเนี่ย ไหนพูดมานะอยากได้คำถามไหนนะ ฉันจะพูดให้ฟังอีกรอบนึงนะ
ก็เธอรอคำตอบคำถามไหนอยู่ล่ะ ฉันจะตอบให้หมดเลยนะ
คุณบอสโซ่ คุณจะ ให้เกียรติมอบบางสิ่งกับฉันได้หรือเปล่านะ
ตอนนี้ฉันว่าฉันก็มอบให้เธอ ทั้งหมดแล้วนะ มีอะไรที่ฉันยังไม่ได้มอบให้อีกอะ
มีบางสิ่งที่ ฉันอยากจะได้จากคุณน่ะ
ไหนลองบอกมานะ
คุณจะให้เกียรติ แต่งงานกับฉันได้หรือเปล่านะ
ฉันตอบตกลงตั้งแต่ก่อนไปจาเมกาแล้วแหละ แค่ฉันไม่ได้พูดมันออกมานะ แค่ฉันอยาก ตอบมันแล้วก็ มีเวลากับเธออยู่ต่อนะฉันไม่อยาก ตอบแล้ว เธอต้องหายไปจาเมกาหลายวันนะ
ฉันอยากฟังอีกอะ อยากฟังอีกร้อยรอบเลยแหละ
ฉันจะแต่งน่ะ
ถ้าตัดสินใจแล้ว ถอยหลังไม่ได้แล้วนะคุณรู้ใช่ไหมเนี่ย
เออขอเวลาคิดสัก5 วิได้ไหม
ไม่ได้
ไม่รู้ว่ามันถอยไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
แล้วให้ถอยไปไหนน่ะ
ฉันไม่ให้ถอยแล้วนะฉันไม่ให้ถอยแล้วนะฉันจำได้แล้วแต่ว่าคุณตอบว่าอะไรเนี่ย
ถอยหลังก็ ถอยหลังก็ท่องซุงงั้นฉันเดินหน้าไปหาเธอดีกว่าตอนนี้นะ
ไม่ไม่ <chuckles> แล้วตั้งแต่วันนั้นน่ะ วันที่คุณจับฉันไปแล้วบังคับให้ร้องเพลงให้ฟังเนี่ย ฉันก็รู้ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะว่า ชีวิตฉันมีความหมายมากอะ ถ้ามีคุณน่ะ ต่อจากนี้ ต่อให้อะไรที่ มันจะดีหรือมันไม่ดี ฉันก็เชื่อมั่นแล้วนะว่า ฉันจะผ่านมันไปกับคุณให้ได้อะ ขอบคุณที่ตอบตกลงอะ งานนี้ไม่มีพลุ ไม่มีใคร มีแค่เราอะ ขอบคุณที่ตอบออกมาจากหัวใจนะ
ถือว่าเป็นของขวัญ สำหรับหิมะแรกให้เธอแล้วกัน
มันเป็นหิมะแรกที่ดีที่สุดเลยเนี่ย ที่รัก
ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันจากฉันแล้วกันนะว่า ฉันจะอยู่กับเธอ ตลอดไปนะ
ฉันรักคุณนะ อาจจะไม่ได้พูดบ่อยขนาดนั้น แต่ฉันอยากจะบอกในตอนนี้นะ
ไม่บอกฉันก็รู้นะแต่ฉันชอบฟังนะ
งั้นก็ เปลี่ยนจากฉันชอบคุณเป็นคำว่า ฉันรักคุณเนี่ย ฉันรักคุณ รักคุณแค่คนเดียว
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand
คุณผู้ชายคนนั้นนะคะคนเล่นบทตบอะค่ะเป็นจำเลยรักเลยค่ะ
alone, all of my doubt suddenly
แก้มจะเปื้อนหมดแล้วนะ
อุ้ย
goes away somehow.
เธอกล้ายิงฉันจริงๆเหรอ เธอก็ยังเป็นเธอนะลาซ่า
I have died every day waiting for you. Darling, don't be Afraid I have loved you for a
อันนี้ใช่ของนายหรือเปล่านะ
หืม
I love you for a
อันนี้น่ะ
เออ ใช่น่ะเธอบอกว่า เธอชอบล่าสัตว์น่ะ ขอให้เธอเป็นหวานใจฉันอยู่
ฉันตอบตกลงตั้งแต่วินาทีแรกที่ฉันเจอหน้าคุณแล้วน่ะ
ขวาซ้ายขวาซ้ายอันนี้คือหมุนขวานะครับ
อ๋อ ครับ
จำไว้ด้วยนะครับ ต่อไปเตรียมเปลี่ยนตัวนะครับคุณผู้หญิงแบบนี้ กี้เขาบอกว่าอะไรนะ ลาต้าที่ไปบ้าน
คาปิบาร่าตัวน้อยๆอ่ะ
เอาล่ะคำมั่นสัญญาที่อยากจะบอกกันและกันในวันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น เส้นทางที่มันจะ โรยด้วยกลีบกุหลาบหรือขวากหนามแบบไหนก็ช่าง แต่ฉันจะเดินจับมือคุณไปอีกยาวไกลเลยเนี่ย ร่วมทั้งทุกข์และสุขไปด้วยกัน มันเป็นคำมั่นสัญญาของฉันนะ
อืมเชิญท่านบอสโซ่เลยเนี่ย
เออ สำหรับฉันก็ ไม่ว่าลาต้าจะความจำเสื่อมอีกสักกี่รอบเนี่ยหรือว่า โดนลูกหัวหน้าคาราวานโนแมดไล่ล่าอีกสักกี่ครั้งฉันก็ จะพยายามทุกวิถีทางเนี่ยทำให้เธอกลับมาจำฉันได้อีกครั้งน่ะ ไม่ว่าจะเสียเธอไปอีกสักกี่ครั้งมีโจรหน้าไหนหรือว่าคาราวานหน้าไหนชิงตัวเธอไป
หันหน้ามาหาฉันหน่อย
เออ
โอ้
ต่อให้ฉันต้องยุบคาราวานอีกสักกี่ครั้งฉันก็จะ ทำทุกวิถีทางน่ะเพื่อพาเธอกลับมาแล้วก็ แม้สุดท้ายมันอาจจะเหลือแค่ฉันคนเดียวน่ะ
อืม
แต่ฉันก็ยืนยันน่ะว่าฉันจะ ทำมันให้เต็มที่แล้วก็ จะไม่ปล่อยเธอไปไหนปล่อยมือเธอไปไหนอีกน่ะ จับมือกันไปนานๆน่ะ
โดยอำนาจที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายข้าพเจ้าขอประกาศว่าท่านบอสโซและท่านลาสตาได้เป็นสามีภรรยากัน โดยถูกต้องตามกฎหมายและในสายพระเนตรของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าทรงผูกพันแล้วมนุษย์จะแบ่งแยกมิได้ ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุขชีวิตสมรส มีความรักที่มั่นคงและยั่งยืนและมีครอบครัวที่อบอุ่น ขอให้ความรักของทั้งสองเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน และนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จและความสุข ในวันมงคลสมรสนี้ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรงและชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุข เอเมน
I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000.
นะตัว B
อ๋อฉันก็ว่าอยู่นะ
มันคือตัว B แล้วก็หัวใจนะ
แล้วทำไมฉันต้องเสียงสูงแปลกๆวะเนี่ย
แสดงว่าเธอเริ่มนึกออกไง ถ้าเธอเสียงสูง
อืม
ไอ้ตรงกลางไม่เปรียวไอ้รอยเท้ามันคือรอยเท้าที่เราเดินมาก่อนหน้านี้
นี่เอง
อ่ะตัดออกไป
อือฮึ
ตัว B แล้วก็หัวใจนะแล้วก็ตัวนี้นะ
อืม
ดูออกไหมว่าตัวอะไร
ตัวอาย
ใช่ไหม
ใช่ มันเป็นชื่อฉัน ฉันไม่ได้รีบนะ เอาจริงๆ ไม่ต้องมีเลยก็ได้นะ แค่คุณตอบตกลงก็ดีมากแล้วนะ
ฉันทำให้ได้ทุกอย่างนะที่เธอสบายใจนะ ไม่คิดเลยว่าตรงนี้มันจะ สวยมากๆนะ
แต่เพราะมีเราน่ะ
ใช่ไหม เมื่อกี้ก็หิมะแรกตอนนี้ก็แสงแรกเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
ใช่
ฉันเลยคิดว่า ถ้าฉันจะตอบตกลงฉันก็คงต้องตอบตอนนี้แหละ
ฉันตื่นเต้นจัง ถ้าลูกรู้จะดีใจหรือเปล่านะ
อืมไว้เธอตื่นลงนอน ก็ ไปบอกก็ได้นะ
อือฮึ
มันคงเป็นวันที่ดีมากๆเลยแหละถึงแม้ ตื่นเช้ามาฉันจะติดนู่นติดนี่ม้าล้มเปื้อนนู่นเปื้อนนี่ฝนตกแต่ว่า โอ้แสงแรกฮะ พอเธอมา
โอ้
ระเบิดก็ตีติดสามลูก หิมะ
<chuckles>
ก็หิมะแรกแสงก็แสงแรก ทั้งๆที่เราไม่ได้ดูเวลาด้วยซ้ำนะว่าเราขึ้นมาตอนกี่โมงนะ
ตอนฉันอยู่กับคุณฉันไม่เคยดูเวลาเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปไวเสมอและทุกๆวันฉันตื่นลงนอนมาฉัน มั่นใจนะว่าฉันจะเจอคุณในทุกวันน่ะ แต่ฉันก็ อยากเก็บทุกวันทุกเวลา ทุกช่วงเวลาไว้เลยนะ มันมีค่ามากเลยน่ะสำหรับฉันน่ะ
อืม อยู่นี่อยู่นี่ ผัวอยู่นี่จ้ะผัวอยู่นี่จ้ะที่รัก เอาไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่ได้จังหวะมัน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเต้นแรงกว่าเพื่อนเลยนะ
ก็ดีแหละรู้
นี่ไม่ร่วมกันหน่อยเหรอ
โอ้สนุกกันมากเลยนะเอ็นดูได้สนุกไหม
ต้องอย่างนั้นแอนดรูต้องอย่างนั้น ก็ไม่คิดว่าจะได้มาออกแรงเหมือนกันเลยนะแต่นิดหน่อยก็คงดีคนอื่นไม่มาด้วยได้ไงถ้ากระดูกไม่แข็งแรงแบบข้ายังเต้นได้แต่ใครก็เต้นได้
ยกเดี๋ยวโป่งใช่ไหม ขอบคุณสำหรับคำตอบ
ก็แค่ปุ๊บแบบนี้เลย
นี่เดินมา2 ก้าวเลยนะไหนๆก็เดินมาเต้นกันด้วยกันเถอะนะ
นี่คุณออโรร่ามาสิ
ซิซิริน
อย่าไปอย่าไปทุกคนอย่าไป
อย่าไปขัดใจตัวเอง
อากิเลยนะตอนนี้
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไปเนี่ยยาวๆเนี่ย
พี่ชายข้านี่มัน
ช่วงนี้มีแต่เรื่องเครียดมาปล่อย
คุณบอสโซ่ที่เขาทำอะไร
พี่ชาย
โอ้โห
ฉันจะโชว์ความผิวของเอวฉันเอง อาชแวบ
โอ้บอสโซ่ระวังเคล็ดนะเจ็บหน้าดู
ฉันผิด เอ ง ฉันผิดเอง
ก็น่าจะเหมาะ
เอาเลยคุณซิซิลีเต้นสิเอาเลยนะ
รอดนตรีนะมั้ง
คงจะแบบนั้น
รอดนตรีแต่วันนี้หยุดไม่ได้แล้วนะ
ยืน กำลังยืน
ดนตรีไม่มาก็เต้นแล้วนะ
สอจอกันนะเน็ตเวิร์กคนเดิ
ลองดู
ม รังสิตติดกันเดินแคมมาเป็นขบวนเดินแคมมาเป็นขบวนเดินแคมมาเป็นขบวนรังสิตติดกันเบบี้จะขอเย้ายวนเบบี้จะขอเย้ายวนเบบี้จะขอเย้ายวนใครก็ไม่รักผมขนาดพัดลมใส่หน้าแบบน้องพับแล้วก็อร่อยกับขนมโป๊ผมนะครับปลาซ้ำบับเบิ้ลแล้วก็ปลาตะขาบ
เยอะ
ในแฮชแท็กคุณไม่คิดดีซ้ำลาย
รังสิตมันร้าย
ใส่สายเดียวแล้วก็โยกในผับแล้วก็โยกอยู่บนผมแล้วก็โยกอยู่ผับมาวิ่ง
ไปดูเอาเลยนะ
ไม่เต้นดูข้าไว้แต่กูนี่ยัง
เธอใส่สายเดียวแล้วก็โยกอยู่ในผับแล้วก็โยกอยู่บนผมแล้วก็โยก
ท่าที่ห้า
รังสิตติดกันเดินแคมมาเป็นขบวนเดินแคมมาเป็นขบวนเดินแคมมาเป็นขบวนรังสิตติดกัน
รังสิตมันร้าย
เบบี้จะขอเย้ายวน
ใครมาจากรังสิตบ้าง
1 2 3 4ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6ขึ้นห้อง
แจกว่าที่ไหนได้บ้างคะแจกว่าค่ะ
แจกว่า
โรซี่โสดแต่โรซี่โสด
เกวียนใครจอดขวางอยู่กรุณาเลื่อนเกวียน
ฟออยู่นะรอฟออยู่นะ
อากิระ _PS ค่ะ
ทำไมมันสนุกได้ขนาดนี้เนี่ยฉันอยากแต่งหญิงแล้วเนี่ย
ขอถามก่อน
ปีหนึ่ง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  ปีหนึ่ง แจกว้า
ให้ตายสิ
แจกว้าแจกว้าแจกว้าไปเหรอ
เฮ้ยเจ้าบ่าวจะแจกความ
นี้เลยนะ
แจกเลยแจกเลย
แต่งสนุกเกินไป ขอแต่งงานอีกรอบนึง
ไม่รู้จะพูดอะไรนะเขาไม่ได้ยินเลย